Samsung Galaxy S21 และ S21 Ultra ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อย คาดว่าจะวางขายในไทยเร็วๆนี้แน่นอน Samsung เปิดลงทะเบียน The New Galaxy พร้อมกับโปรโมชั่นเดือดมาก นำกล้องเก่ามาแลกซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ในราคาเพียงแค่ 21 บาทเท่านั้น สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือที่เขาบอกว่ากล้องเทพมากๆ กล้องนี่เหมือนกับกล้องของกล้องถ่ายภาพทั่วไปเลย เอากล้องมาแลกมือถือได้โปรเด็ดเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทราบกัน แต่ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับ Samsung เพิ่งประกาศวันจัดงาน Galaxy Unpacked ปี 2021 ไปหมาดๆเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับสำหรับแฟนๆในประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ต้องรอกันนาน เพราะตอนนี้เนี่ย Galaxy S21 Series และ S21 Ultra ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยเรียกได้ว่าเปิดตัวปุ๊บขายปั๊บเลยก็ว่าได้นะครับ ตามข่าวลือก่อนหน้านี้ระบุว่า Galaxy S21 Series จะมีด้วยกันทั้งหมดถึง 3 รุ่น ได้แก่ S21 S21 Plus S21 Ultra แม้จะมีชื่อปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ กสทช.เพียงแค่ 2 รุ่นเท่านั้น มีความเป็นไปได้ว่า Samsung ประเทศไทยเนี่ยจะนำโทรศัพท์มือถือ Galaxy S21 Series มาวางขายครบทุกโมเดลอยู่ เพราะหลายๆครั้งก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีอัปเดตแบบเรียลไทม์นะครับสำหรับการรับรองต่างๆ Galaxy S21 Series จะมาพร้อมกับหน้าจอ Dynamic AMOLED แบบ Infinity O Display มาพร้อมกับชิปเซ็ต High-end อย่าง Exynos 2100 หรือ 2100 และ Snapdragon 888 ซึ่งจะวางขายในแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน มีข่าวลือมาว่าอาจจะรองรับการใช้ปากกา S Pen เข้ามาด้วยนะครับในรุ่นของ Galaxy รุ่นนี้ Samsung จะเปิดตัว Galaxy S21 Series ในวันที่ 14 มกราคม ซึ่งจะตรงกับวันพฤหัสบดีเวลา 4 ทุ่มหรือ 22 นาฬิกา โดยใครที่สนใจนะครับ โดยติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ได้เลยนะครับ ถ้าหากเปิดตัวเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบอัปเดตอย่างแน่นอนครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยพอใกล้วันเปิดตัว Galaxy S21 Series ทาง Samsung ก็ได้มีการโพสต์ภาพเพิ่มเติมนะครับของ Samsung ประเทศไทย ออกกิจกรรมเชิญชวนให้แฟนๆนำกล้องเก่ามาแลกกับ The New Galaxy หรือ Galaxy S21 Series นั่นแหละ ในราคาเพียงแค่ 21 บาทเท่านั้น และสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้แล้ว โดยลูกค้า 100 คนแรกที่ลงทะเบียนนำกล้องเก่ามาแลก The New Galaxy จะได้รับสิทธิ์ Samsung Galaxy Care Plus ประกันต่างๆจากบริษัทเวลายาวนานถึง 1 ปี ซึ่งตัวรับประกันมูลค่าถึง 2,939 บาท และนอกจากนี้ยังมีสิทธิ์นะครับแลกซื้อ The New Galaxy ในราคา 21 บาทด้วย ในส่วนนี้นะครับทาง Samsung ได้ออกมาทำหมายเหตุเอาไว้เล็กๆว่าเฉพาะรุ่นที่กำหนดเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดมากมายนักนะครับว่ากล้องรุ่นไหนเนี่ยจะเอามาแลกได้บ้างนะครับ แต่สำหรับใครที่พลาดไม่ได้ 100 คนแรกก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะถ้าลงทะเบียนไปเป็น 1,000 คนแรกก็จะมีสิทธิพิเศษอย่าง Samsung Care Plus เป็นเวลา 1 ปี เหมือนกับกลุ่มผู้โชคดีก่อนหน้านี้ แต่จะไม่ได้รับสิทธิ์แลก The New Galaxy และจะได้เป็นโปรโมชั่นเดียวกับคนที่ Pre-order แทนสำหรับใครที่สนใจตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับหรือแคมเปญนี้ก็สามารถไปติดตามได้ที่ Samsung ประเทศไทยหรือ Samsung Thailand ได้เลยนะครับ น่าสนใจไม่น้อยเลย อีกนิดนึงก็จะถึงวันเปิดตัวของ Samsung Galaxy รุ่นใหม่แล้ว ติดตามกันได้เลยนะครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย